สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับสำหรับป.4 ของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวรรณคดีนะครับ โดยที่เรื่องนี้ทุกคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะโค้ชไม่ได้บอกว่าท่องได้นะโค้ชบอกประมาณว่าน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ เรื่องนี้คือบทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ย คนในยุคก่อนเนี่ยเขาก็จะชอบการฟังเพลงนะครับ แล้วเขาก็จะฟังจาก เครื่องเล่นเพลงอะไรแบบนี้นะครับนะซึ่งเจ้าเครื่องนี้มันทำยากมาก นะครับ แต่ก็ นั่นแหละนะครับ เป็นบทเห่กล่อมนะเป็นบทเห่กล่อมเพราะฉะนั้นเขาก็จะจ้างกวีเก่งๆนะมาแต่งให้ในสำนักนะครับ ในสำนักราชวังแล้วก็ เผยแพร่ต่ออะไรอย่างนี้นะ บทเห่กล่อมพระ บรรทม เขาบอกว่านะครับ นะเขามีกรเปิดหน้ามาบอกว่า ระบำสายฟ้าเมขลาล่อแก้วรามสูรเห็นแล้วขว้างขวานเข้าไปเปี้ยงเปี้ยงก้องพนา ฟ้าผ่าใช่ไหมแวววับวาบไวแสงอะไร เอ่ยนะครับนี่คือกลอนที่เขา ต้องการจะสื่อกับเรานะครับในตอนนี้นะ มาดูที่ผู้แต่งกันก่อนนะครับผู้แต่งก็คือคนที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่นั่นคือ สุนทรภู่นะครับหรือสุนทร เกิดวันที่6มิถุนา ในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชคือรัชกาลที่1นะครับ แล้วก็บิดาเป็นชาวระยองอพยพมาอยู่ที่กรุงศรี สุนทรภู่ได้ศึกษาที่วัดชีปะขาวนะครับนะปัจจุบันคือวัดตรีสุดาราม นะครับพอไม่นานก็ลาออก แล้วก็มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขาไปบวชนะครับนะ ก็มีการปลงต่อชีวิตรู้สึกเครียดรู้สึกไม่ค่อย รู้สึกเหงานะครับท่านก็จะไปบวชนะ ผู้ประพันธ์เรื่อง บทเห่กล่อมเรื่องจับระบำเนี่ยนะครับนะ ก็เดิมทีอาจจะเป็นรัชกาลที่2นะครับ แต่เขาก็ไม่เห็นติดต่ออะไรมานะ และเนื่องจากสุนทรภู่สามารถแต่งได้ดีนะครับจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะเลื่อนเป็นขุนโสธรโวหารนะครับ หลังจากที่ท่านได้สวรรคตนะครับก็ สุนทรภู่เองก็เอาอุปกรณ์ที่มีเนี่ยมาสมทบในการไหว้นะครับ มีหลากหลายอย่างนะครับ ในการที่ใช้เป็นบทเห่กล่อม แล้ว จับระบำก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย นะครับ อ่ะไปดูกัน บทเห่กล่อมหรือเห่เรือเห่เรื่องหรือจับระบำเป็นการประพันธ์ด้วยกาพย์เห่ซึ่งมีฉันทลักษณ์คล้ายๆกับแบบนี้11นะครับจำนวนคำก็ยังคล้ายเลยนะครับ ต่อมาใช้กล่อมพระบรรทมและพระโอรส และพระธิดา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คือ ก็ได้มีการ ใช้กล่อมพระบรรทมสำหรับโอรสและก็ ธิดานะครับ คือลูกชายลูกสาว ว่ากันเถอะ นะครับพอเข้าสู่เรื่องนะครับ ก็ มันจะเอาโค้ดเล่าโดยรวมก่อนนะครับ มันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไปนั่ง ไปเล่นกัน เหมือนเรานัดแก๊งกับเพื่อนแล้วก็ไปเล่นกันนะครับ ปรากฏที่วันที่เล่นเนี่ยฝนมันตก เด็กพวกนี้เลยต้องหลบเข้ามาแอบในโบสถ์นะครับ ก็มีเนื้อหาประมาณว่า เขาคุยกันเรื่องว่า ศาลาหลังใหญ่พระภิกษุ วัย16นั่งสงบนิ่งหน้าประธาน องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานเด่นเป็นสง่า เหนือผนังศาลามีภาพวาดนะครับ มีภาพวาด ก็ มัน ในศาลาใหญ่และพระภิกษุวัย16ต้องมานั่งสงบนิ่งหน้าประธานองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เก่าแก่ที่สุด นะ เสร็จปุ๊บเด็กพวกนี้มันก็พอมันทานเล่นอะไรเสร็จปุ๊บฝนตกก็มารวมกันอยู่ในวัดถูกไหมแล้วมันก็ มีการ พับเพียบนะครับก็คือพออยู่ในวัดเนี่ยคนที่จะมาต้อนรับก็คือหลวงพ่อนั่นแหละหาขนมหาอะไรมาให้กิน นะครับ แล้วก็ เริ่มถามนะพระภิกษุ วัย60นั่งสงบนิ่งต่อหน้าพระประธาน องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานว่าเด่นเป็นสง่าก็ ต่ำลงมาเป็นเพราะบูชา ที่มีแจกันดอกไม้ธูปเทียน วางลดหลั่นตามลำดับนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของมันนะ เขาบรรยายฉากที่อยู่ตอนที่เด็กกลุ่มนี้มันเข้าไปนั่งนะครับ ก็ถ้าจะลงใกล้ๆนี่เองก็คือพอทุกคนได้ยินเสียงเดียวกันคือเสียงของฟ้าผ่า นะครับ อาจก็เลยพูดขึ้นว่าท่าน ถ้าจะคงใกล้ๆนี่เอง หลวงพ่อเปรยขึ้นหลังจากเสียงกัมปนาทหยุดลง อะไร อะไรลงครับหลวงพ่อ พายแก้วผงกหัวขึ้นมาพร้อม มาพร้อมจะถามคำถามของเขาเองนะครับเขาก็ถามต่อไปว่า ขวานรามสูรละมั้งนะครับที่ทำให้เกิดฟ้าผ่าแบบนี้นะ ตอนนี้นะครับก็เกิดความเชื่อสองอย่างคือเด็กกลุ่มนี้มันก็มีความเชื่อว่าไฟฟ้าเนี่ยเกิดสายฟ้าผ่าเกิดจาก ประจุบวกประจุลบ แต่ความจริงแล้วนะครับก็หลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่หรอกความจริงมันเกิดจาก ขวานของรามสูรนะที่นางเมขลาหลบได้นะครับ นะ ทีนี้นะครับก็ ทีนี้เขาก็มาเจาะกันที่ขวานรามสูรขวานรามสูรนี้เป็นอย่างไรครับพ่อ นะครับขิมก็เขาก็ถามด้วยความฉงนนะ นี่เพราะนางเมขลาล่อแก้ว เอาลูกแก้วมาแกว่งเดินไปเดินมาแสงมันก็กระจัดกระจายนะครับพวกเธอ พูดง่ายๆคือเหมือนมาล่อนะครับมาล่อคนถือแก้ว รามสูรเห็นแล้วคว้าขวานออกไปนะหลวงพ่อท่อนเนื้อร้องท่อนนี้ออกมาให้ฟังนะครับแต่พวกเด็กก็ทำหน้างุนงงเพราะไม่เคยฟังนั่นเอง แต่คุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ไม่เคยบอก อย่างนี้เลยนะครับก็คือ กระโดดไปยังไม่ก้อนเหมือนเป็นประจุไฟฟ้ามันกระโดดจากก้อนหนึ่งไปอีกก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นการถกเถียงกันระหว่างความเชื่อกับข้อเท็จจริงนะครับ นะ ส่วนฟ้าผ่าเกิดจากการที่ประจุไฟฟ้าบนก้อนเมฆก้อนหนึ่งนะครับไปหาประจุเมฆอีกก้อนหนึ่งนะเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเกิดเป็นไฟแลบขึ้นมานะนี่คือ เนื้อหาที่เรียกว่า เกริ่นก่อนที่จะเข้าสู่เห่จับระบำนะครับความจริงเป็นกลอนนะแต่อันนี้มันเป็น เราควรเล่าย่อๆให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับคือ มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องภาษาไทยนี่แหละที่โค้ชได้เริ่มไปมั่งแล้วนะครับก็เสร็จปุ๊บพอมันมีการ เด็กเด็กเหล่านี้เข้ามาหลบในวัดถูกไหมแล้วหลวงพ่อก็ชวนคุยคุยไปคุยมาก็ไปคุยถึงเรื่องฟ้าผ่า นะแล้วก็ มีคุยกันถึงเรื่องว่าผ่าลงรถอะไรแบบนี้นะครับ นะบทเห่กล่อม อันนี้เป็นคลิปสำหรับพรุ่งนี้นะครับนะ นะครับพอเสร็จปุ๊บ เราก็เดี๋ยวคาบหน้าโค้ชจะเข้าไปที่ในส่วนของบทตัวเนื้อเรื่องจริงๆนะครับวันนี้เอาภูมิหลังเอาอะไรมาพูดให้ฟังก่อน วันนี้นะครับผู้แต่งก็รู้ไปแล้วเนื้อเรื่องเริ่มในคาบหน้านะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับบทเกริ่นนำนะครับของพระบรรทม นะครับ ก็โค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ